นะครับสำหรับคนที่ถามมาเรื่องปลากัดนะครับคอมเมนต์มาเรื่องปลากัดนะครับ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับในอ่างนะครับอันนี้เราขึ้นมาเลี้ยงเล่นนะครับ อันนี้นะครับในอ่างพอได้ตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพอมีตัว อันนี้ในอ่างโฟมนะครับสองอ่างก็ได้ตัวอยู่นะครับ อ่าอันนี้อีกอ่างหนึ่งนะครับ ถือว่า ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเออประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับนาโนเคฟิตเวอร์นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับเช่นเคย นะครับก็ มีคอมเมนต์เข้ามาถามถึงเรื่องปลากัดนะครับก็ปลากัดนี่ ทำกันไว้ตั้งแต่ตอน หมดฝนปีหมดฝนเนี่ยปีนี้แหละนะครับที่คุยกันไว้ว่าทำนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ตามกันมาก็อยากรู้ว่า อ่ารูปปลากัดอะของเราไปถึงไหนนะครับก็ จริงๆอ่ะปลากัดผมมันจะเลิกเพาะแล้วนะก็คือจะเลี้ยงพอสมควรพอแต่จริงๆแล้วก็ก็มีจำนวนพอสมควรแหละนะครับที่ทำไว้ก็ประมาณ สามสี่ ข้อนะครับก็พอได้ตัวอยู่นะครับได้มากขึ้นนะครับเพราะ อ่าไอ้ข้อแรกๆถ้าคนติดตามมาทีแรกๆเลยอ่ะผมไม่ทำหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยวอร์ดมันแตก ผม เพาะข้างนอกไม่ได้เพาะในบ้านเพราะฉะนั้น อ่ามันก็มีที่วอร์ดแตกนะครับที่แบบทำไปชุดแรกๆก็จะเหลืออยู่ อ่าคอกหนึ่งประมาณสองตัวมั่ง สามตัวมั่งสิบตัวมั่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่คอกนี้ก็เยอะขึ้นแต่ผมอย่างที่ผมบอกนะ คือผมเลี้ยงเน้นเลี้ยงอาหารปลาเพราะฉะนั้น ก็จำนวนจะได้น้อยกว่าพวกที่เขาเลี้ยงพวกเหยื่อสดเป็นพวกลูกไลพวกอะไรพวกนี้เราเอาก็อย่างที่ผมบอกว่าจะลองเพาะปลากัดนะครับปลากัดเนี่ยผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับเป็นพวกปลากัดเก่งปลากัดบ่อนอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้เป็นเป็นปลากัดพวกแฟนซีนะครับเพราะฉะนั้น ก็พยายามจะทำให้มันง่ายเพราะว่าเผื่อคนที่เป็นแนวทางเผื่อคนที่เขาอยู่ตามตึก ตามคอนโดตามอะไรพวกนี้เลี้ยงปลากัดที่เล็กๆแล้วก็อยากจะเพาะขึ้นมาเลี้ยงนะแล้วก็ใช้อาหารตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมันมันมันสามารถจะทำได้ไหมนะครับผมก็มองว่ามันได้นะแต่จำนวนมันก็ได้พอสมควรได้ไม่เยอะแต่ก็ได้พอสมควรระดับหนึ่งนะครับก็ มันมีคอมเมนต์มาผมก็เลยอ้าวลองจัดให้พี่เขาดูว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมแม่งแบบทำเล่นๆคือจริงๆผมก็ไปลงทุนนะ ช่วงนั้นก็ไปซื้อปลาที่นี่มาเลยปลาที่อ่าไอเจเจบอนะครับก็โดนไปหกร้อยกว่าบาทเหมือนกันแต่ว่าปลาชุดนั้นน่ะเหลือก็ประมาณ จะเหลืออยู่ผมมองมันมีอยู่สามคอกเหลืออยู่ก็น่าจะประมาณหลัก ประมาณหลักร้อยตัวแหละร้อยกว่าตัวนะครับแต่ว่าสีเสริมมันก็ไม่ยังไม่ได้ลอกสวยงามอะไรนะก็แต่ก็พอมีจำนวนให้ดูนะครับแต่ก็เราก็เหมือนกับว่า ทำอะไรแล้วแต่มันต้องลงทุนก่อนนะผมก็อยากรู้ว่า มันมีปลากัดยักษ์มีนู่นมีนี่นะครับหลายๆอย่างนะครับรวมกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า อ่า ไอสิ่งที่ทำอ่ะมันก็เป็นวิชาทั้งนั้นมันก็กลับมาเป็นมาเป็นมันเป็นครูให้เรานะครับก็ ช่วงนี้อากาศหนาวถ้าใครจะทำปลากัดก็ ก็ได้นะแต่ผมมองว่าเลิกหนาวดีกว่า นะปลากัดเนี่ยผมว่าเพราะช่วงที่มันหน้าที่แบบหน้าหน้าร้อนเนี่ยหน้าที่แบบหน้าธรรมดาหลุดหน้าฝนไปหมดฝนหน้าหนาวนี่ก็พอได้นะเออหน้าหนาวนี่ก็พอได้นะครับที่มันไม่มีฝนน่ะ แต่หนาวก็จะไอ้นี่หน่อยแต่ถ้าเป็นพวกหน้าร้อนนะผมว่าได้ได้ดีนะปลานะปลาปลากัดนะสำหรับปลากัดนะ แต่ถ้าว่าจริงๆมันเพาะได้ทุกตลอดเวลาแหละถ้าตัวเมียพร้อมตัวผู้พร้อมมันมันมันเพาะได้ตลอดนะปลาเดี๋ยวไปดูปลาเราก่อนว่าเราอะทำได้กันขนาดไหนเออเดี๋ยวหาว่าแม่งแบบเฮ้ยน้าแม่งโม้วะทำได้จริงเหรออ้าวก็ทำได้ดิกินอาหารปลามันก็โตได้ไปไปดูกัน มามาตัวถังกระมังหม้อเราก็มาเลี้ยงปลากันหมดนะ เนี่ยขึ้นมาขออาหารกินกันหมดแล้ว นี่นะนี่เป็นอ่างหนึ่งจริงๆเยอะกว่านี้จำนวนเยอะกว่านี้นะครับ นี่พอเห็นกันไหม ก็มีจำนวนพอสมควรแหละจริงๆจำนวนมันเยอะกว่านี้นะ แต่คราวเนี้ย อ่า มันจะมีช่วงหน้าฝนแหละที่ผ่านมามีโดนน้ำฝนมีอะไร ปลาก็มีปัญหาเหมือนกันในปลาพวกนี้ที่ว่าปลาที่ว่าอาศัยลอกสี นะอาศัยต้องลอกเนี่ยมันผมว่ามันเปาะช่วงที่มันจะลอกสีเนี่ยแหละ นะแต่ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเห็นคนอื่นเขาเพาะเลี้ยงก็ ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไร นะ อ่ะมาดูกัน นะครับ จำนวนมันก็มีพอสมควรนะครับ มีทั้งสีขาวมีทั้ง อ่าจะเรียกว่ายังไงอะ ไอ้สีที่มันแบบว่าไม่ลอกอะแหมเยอะจังเลยนะไอ้สีที่ลอกก็ เดี๋ยวก็ลอกกันไปนะครับก็ไม่รู้มันจะเป็นสีอะไรมั่งเนี่ยมันจะเป็นขาวหางแดงมั่ง นะจริงๆมันก็จะมีรวมๆกันอยู่นะตรงเนี้ยประมาณ สองคอกนะครับก็คือ ปลากัดยักษ์ด้วย แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ผมก็ใส่ประจำไม่ได้แล้วนี่จะหลายเดือนแล้วนะครับมันก็โตขึ้นแหละมีจำนวนจำนวนหนึ่ง นะครับก็ไม่ถือว่าน้อยถือว่า ถามว่าประสบความสำเร็จมันก็ไม่เชิงแต่ว่า ก็ได้จำนวนมากขึ้นจากได้ห้าตัวสิบตัวมันก็ตอนนี้ก็มียี่สิบสามสิบแล้วเฉพาะอ่างเดียวนะ แต่ผมเพาะไว้สามบ่อ นะครับผมเพาะไว้สามบ่อนะครับแล้วก็คุยกันเพลินๆนะ ก็คือปลากัดพวกเนี้ย ถามว่าออกลูกง่ายไหม มันก็ออกลูกไม่ยากนะก็คือเพาะเหมือนปลากัดหม้อนี่แหละเหมือนปลากัดเก่งแต่ผมว่าลูกปลากัดเก่งมันจะอึดกว่า นะ แล้วก็มันจะเปาะช่วงเวลามันถอดสี นะครับ โอ้โหผมว่าเพื่อนๆไม่เห็นกันหรอกเนี่ยเห็นไหม <coughs> มันก็จะย้อนแสงอยู่นะ ผมก็จะอยากให้เห็นอยู่นะ เนี่ย มันก็จะ <coughs> เปาะช่วงมันมันมันถอดสีแหละ ตอนที่มันจะเปลี่ยนสี นะครับ ช่วงนั้นมันก็จะเปาะๆหน่อย ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่างที่บอกนะ คุยคุยกันนะ คนเลี้ยงปลากัดก็ เม้นๆกันมาหน่อย เนี่ย มีรอยหัวบ้าง มีอะไรบ้าง เป็นเรื่องปกติแหละนะครับ ช่วงอากาศมันเหวี่ยงเข้าฝนเนี่ยนะ ก็จำนวนมีพอสมควรนะครับ มีพอสมควร เดี๋ยวมีอีกหลายอ่าง เดี๋ยวผมพาไปดู <coughs> นี่อีกสองลังนี้นะ อันนี้ก็ทำใกล้ๆกัน แต่ว่าจะไซส์เล็กกว่านะครับ อันนี้สีจะลอกดีกว่า เห็นเพื่อนเห็นไหม อ่ะ อันนี้สีจะลอกดีกว่านะครับ ก็คือ ผมจำไม่ได้แล้วพ่อไหนแม่ไหนผมไม่ได้จดไว้ แต่ก็ ก็ได้ตัวแหละ พอมีจำนวนมากกว่าเดิมนะครับ เพราะวิธีการเลี้ยงของผมอย่างที่ผมบอก พยายามจะเลี้ยงเงี้ยถ้ารังโฟม คนเขาอยู่ตามคอนโดอยู่ตามอะไรพวกนี้ก็สามารถซื้อรังโฟมมาแล้วก็ เอามาเพาะพันธุ์เลี้ยงขยายพันธุ์เล่นๆกันนะดูดูเล่นกันผมว่าได้นะ อันนี้ก็น่าจะมีหลักประมาณ ก็ได้หลายตัวอยู่นะสิบกว่าตัวยี่สิบตัวแหละผมมองประมาณนั้นนะคร่าวๆก่อน มันยังเป็นลูกเล็กอยู่ก็มีนะ แปลกปลากัดนี่หัวปลาท้ายปลามันมันโตผิดกันเลย นะเนี่ยแต่ไอ้คอกนี้รู้สึกสีจะออกชัดเจน นะ สีค่อนข้างจะแบบพูดง่ายๆลอกลอกเยอะกว่าไอ้บ่อใหญ่นั่นอีกบ่อใหญ่นั่นผมจะเคลียร์ลงบ่อปลานี่หมดแล้ว จะ ตักไปอยู่รวมกับปลาสอดหมดแล้ว นะ <coughs> เปิดก่อนดีกว่าอ่ะได้เห็นกัน นี่มีคอมเมนต์นะนะผมไม่งั้นผมก็ไม่ทำแล้วผมจะรวมปลาแล้ว อ่ะไอ้นี่ก็เป็นอีกคอกหนึ่งก็น่าสลอนเลยนะแต่จะออกขาวเยอะถ้าสีขาวใสเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยดีมันไม่ใช่มันไม่ค่อยดีหรอกมันไม่ค่อยลอกนะมันจะมีลอกก็จะเป็นสีเป็นแบบนี้ไป ออกไปลายๆอะไรแบบนี้สีขาวสีน้ำเงินเนี่ยนะจากที่ผม ดูจากที่ผมศึกษาดูนะตาม YouTube บ้างตามอะไรบ้างเพราะของบางอย่างต้องคุยตรงๆอ่าปลาที่มันลอกสีได้เนี่ยมันไม่เหมือนปลากัดหม้อปลากัดหม้อเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่า พ่อยังไงแม่ยังไงลูกมันก็ออกมาอย่างนั้นอย่างพ่อม่วงแม่ม่วงลูกมันก็ออกมาม่วงหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงต้องต้องออกมาม่วงม่วงแน่นอนนะครับอาจจะมีเพี้ยนเพี้ยนเป็นนิดนึงสีแต่ว่ายังไงต้องใกล้พ่อใกล้แม่นะครับแล้วก็ ปลากัดหม้อที่ผมเลี้ยงกันอ่ะมัน อ่าอย่างงี้สมมุติว่าแม่แดงพ่อน้ำเงิน ออกมาเนี่ยมันก็จะมันก็จะครึ่งครึ่งนะครับ มันจะครึ่งครึ่งส่วนมากจะจะพ่อแดงใช่ไหมสมมติพ่อแดงมันก็จะมีติดแดงออกมา สีก็จะเป็นสีแดงบ้างนะครับ น้ำเงินตามแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดได้ง่ายว่ามันค่อนข้างชัดเจน แต่พอมาทำปลาที่เป็นแฟนซีพวกเนี้ย ผมเรียกปลาแฟนซีนะเออพวกโคยพวกอะไรพวกเนี้ย ก็คือมันมันมันจะลอกเป็นสีขาวก่อนนะ <coughs> ขอโทษนะครับ จากสีแบบปลาลูกปลาเหมือนลูกปลากัดปกติอ่ะเออลูกปลากัดปกติปุ๊บมันก็จะลอกเป็นสีขาวก่อนนะครับพอนี้สีขาวปุ๊บคนนี้สีมันจะแบบว่ามันมีสีไหลเข้าไหลออกอีกนะเอออันนี้ผมก็ดูไม่เป็นหรอกคุยตรงๆว่าความรู้ไม่ถึงตรงนั้นหรอกก็ลองทำดูนะมันก็พอได้ตัวมาที่แบบว่าเนี่ยก็ดูมันมันเป็นอย่างเงี้ย สีมันจะขาวๆหางฟ้าเออมันก็สวยอีกแบบนะคนมองว่าสวยมันก็สวยนะแต่ถ้าคนมองว่าเอ้ยสีอย่างงี้เขาไม่เล่นกันของเขานี่สีกันตัวลายไปหมดเลยอ้าวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างผมคิดว่าเออโอเคเราเพาะพันธุ์แล้วจำนวนมันเพิ่มขึ้นเราก็เลี้ยงเลี้ยงดูเล่นอ่ะเออเราไม่ได้สนใจเรื่องสีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นออกมาสีอะไรผมก็เลี้ยงนะครับแต่ผมกำลังจะทำให้ดูกำลังจะสื่อให้เห็นว่าถ้าคนมีพื้นที่น้อยนะพื้นที่น้อยแล้วก็ไม่มีเวลาจะไปช้อนลูกลงลูกไรอะไรกับใครเนี่ยนะคือหมายถึงว่าเราไม่มีเวลาจะไปช้อนลูกไรอ่ะเราจะอยากจะเลี้ยงอาหารปลาแล้วตั้งแต่เริ่มเพาะเลยมันจะได้ไหมนะครับในความคิดเห็นผมส่วนตัวตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยผมว่าได้เพราะผมคนหนึ่งที่ขี้เกียจช้อนลูกน้ำลูกไหลตั้งแต่สมัยเด็กนะผมก็อาศัยทุบอาหารปลาเนี่ยให้มันกินนะอันนี้ปลากัดเนี่ยคุยกันก่อนว่าเอาอย่างนี้ผมคุยเลยหลักการเพาะของผมทีแรกเลยนะหลักการเพาะของผมทีแรกเลยอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อนะว่าปลาผมให้กินอาหารปลาเดี๋ยวผมเอาอาหารปลาหย่อนให้มันกินดูก่อนนะอ่ะมาดูนะครับว่ากินอาหารปลาจริงไหมนะนี่อาหารปลาหย่อนนะ <coughs> เนี่ยอาหารเม็ดนะผมใช้อาหารเม็ดใหญ่หย่อนเลยอ้าวเดี๋ยวดูด้วยเขากินไหมนะเขากินอาหารปกติเนี่ยแหละนะพอมันกินได้นะครับพอมันโตได้ระดับหนึ่งมันก็กินได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าหลักการผมมันเป็นยังไงเวลาเลี้ยงนะครับผมหาวิธียังไงเลี้ยงเนี่ยกินปกตินะครับก็กินเขาก็กินแหละนะแต่ว่ารูปร่างมันจะไม่สวยเท่ากับปลาที่กินอ่าลูกไหลคุยอย่างนี้ดีกว่าสีสันมันจะมาช้ากว่าคุยกันตรงๆเลยนะครับทรงเซิงเนี่ยมันจะสู้ปลาที่แบบว่ากินของสดไม่ได้แน่นอนปลาทุกชนิดนะครับกินของสดจะค่อนข้างสีสันโครงสร้างดีกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะผมเลี้ยงปลามาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเนี่ยตั้งแต่ยุคอาหารปลาแพงๆอ่ะผมช้อนลูกน้ำทุกวันนะสมัยเด็กๆเดินช้อนลูกน้ำกันทุกเย็นนะครับประมาณปลากินนะครับมาอ่างนี้มัน เนี่ย ความคุ้นเคยเขาก็จะมากิน นะครับ แต่ก็กระจายกระจายไปหน่อยเผื่อตัวเล็กตัวไหนที่มันไม่กล้าออกมานะแต่อ่างเนี้ยอ่างนี้สีจะสวยกว่าเขาหน่อย ก็จะด้วยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันด้วยแหละจากเม็ดสีที่ว่า ผมว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในเกี่ยวเลยนะ <coughs> อ่ะมาเดี๋ยวผมจะมาคุยกันก่อนว่าเลี้ยงยังไงวะเออ เนี่ย แบบปลากัดเนี่ยผมซื้อมานะบอกตรงนะผมไม่ค่อยเทียบเท่าไหร่นะครับคือหนึ่ง ผมไม่ค่อยได้คือจริงๆไม่ต้องให้ไปให้ความสำคัญมันเยอะเรื่องเทียบไม่เทียบ นะครับจะเทียบหรือไม่เทียบ อ่าปลาเนี่ยมาเทียบสองวันพอแล้วนะครับเอาขึ้นมาจากบ่อสองวันนะผมเทียบสองวันเท่านั้นแหละผมก็ถ้าดูฝนดูฟ้าแล้วมันไม่ตกเนี่ย นะห้าโมงเย็นผมปล่อยให้มันไปรัดกันแล้ว นะครับก็คือเช้าปล่อยไปห้าโมงเย็นวันนี้ พรุ่งนี้ประมาณสักเที่ยงเที่ยงหรือปล่อยทิ้งไว้เลยก็ได้สักสองวันนะครับปล่อยให้มันอยู่คู่กันเลยสักสองวันนะปลาพวกนี้เดี๋ยวเขาจะรัดกันเองนะครับสองวันนะชัวร์ๆถ้าสองวันไม่ออกก็เลิกย้ายไอ้นี่ได้แล้วแยกได้แล้วนะครับสองวันไม่ออกนะไม่ตีไข่ไม่ออกไข่ไม่ก่อวอร์ดไม่อะไรทั้งสิ้นแต่ปลาโดยธรรมชาติแล้วมันจะก่อวอร์ดตั้งแต่เราปล่อยไปสักพักเนี่ยมันเริ่มก่อวอร์ดแล้ว นะครับหรือตอนที่เราเทียบไว้เนี่ยผมจะเทียบไว้ในอ่างอย่างนี้เลยเทียบไม่ได้รังเงี้ยจะเห็นวอร์ดมันชัดเจน ก็ จะบอกถึงความพร้อมของปลาระดับหนึ่งว่าปลามันพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็ใส่มันใส่มันลงไปนะครับแล้วใช้เวลาสองวันผมจะบางทีก็ทิ้งไปเลยสองวันมาดูนะครับถ้ามันไม่ออกก็แยกแค่นั้นเองแล้วก็คู่ใหม่ลงมานะไม่ยากนะครับพอมันออกเป็นตัวปุ๊บนะครับออกเป็นตัวปุ๊บ <coughs> อ่าสามวันแรกผมให้กินอะไร นะสามวันแรกนี่ผมไม่ให้ปลากินอะไรเลยลูกปลานะครับจนกว่ามันจะว่ายขนานกับน้ำ นะแล้วผมค่อย อ่าวันที่สี่ หลังจากลูกปลาเกิดนะครับผมก็จะให้กินไข่แดงเอาไข่แดงมาขยี้ขยี้ให้มันกินช่วงนั้นนะสำคัญ ลูกปลาจะตกน้ำไหมหรือว่าจะร่วงไหมนั่นน่ะมันสำคัญช่วงนั้นนะครับเพราะว่า ไข่แดงให้มันกินมากไปเนี่ยมันก็มันเหมือนปลาท้องอืดอ่ะมันก็กินมันมันมันกินธรรมชาติปลาพวกนี้มันน่าจะกินลูกไหลนะครับน่าจะกินลูกไหลแต่ว่าเราพยายามพัฒนามันพยายามจะ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดูว่าแนวทางการให้อาหารอย่างเดียวเนี่ยมันจะรอดไหมคือรอดนะรอดแน่แต่ว่าจำนวนมันจะน้อยลงนะครับ ก็ อ่าวันที่สี่ ก็เริ่มให้ไข่แดงนะครับที่ห้าให้ไข่แดงหกไข่แดงนะครับผมก็ให้จนแม่งแบบไข่แดงหมดอะที่ผมทำไว้ลูกนึงอะโอ้โหลูกกินนานแล้ว นะครับจนไข่แดงมันบางครั้งกินไม่ทันเสีย คิดลาแดกอีกอะไรเงี้ยก็ทิ้งนะครับปุ๊บผมก็จะเริ่มทุบอาหารปลาโดยเอาอาหารกบนะครับ มาทุบให้ละเอียดเป็นผงเลยนะ แล้วค่อยๆโปรยให้มันกินนะครับ หลังจากนั้นประมาณสิบวันแล้วแหละน่าจะเข้าได้สิบวันตั้งก็ออกมานะครับ สิบวันเนี่ยเริ่มเป็นอาหารกบหมดแล้วนะครับ ก็คราวนี้ค่อยๆทยอยให้เขาโตนะครับ เราก็ดูว่ามันโตไหมมันมันกินไหม นะต้องดูตรงนี้ก่อนว่าเขาโตไหมกินไหมก่อนนะถ้ามันมันแต่ส่วนใหญ่มันก็จะโตไปตาม step มันแหละ แต่ว่าปลาจะร่วงเยอะกว่ากินอ่าลูกไหล นะครับ ตอนแรกผมก็จะหาลูกไหลมาให้มันกินก่อนแหละแต่ผมจะหาลูกไหลซื้อยากเหลือเกิน นะไอ้ลูกไหลเป็นๆเนี่ย ถ้าได้ลูกไหลช่วงแรกๆนะ ช่วงเจ็ดวันแรกที่มันได้ลูกไหลเนี่ย แล้วปล่อยให้มันกินแล้วโตไปเองนะผมว่าจำนวนจะได้มากกว่านี้ นะครับจำนวนปลาได้มากกว่านี้แน่นอน นะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า เราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ผมเพาะสักพักหนึ่งอ่ะมันก็โดนฝนด้วยนะก็มีที่ร่วงๆไปเพราะฝนด้วยก็เหมือนมีเหมือนกันปลานี่มันโดนฝนกระทบฝนก็มีปัญหาเหมือนกัน นะแต่ก็เหลือจำนวนเยอะกว่าอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามมา ในช่องผมจะรู้ว่าตอนแรกมันมีกระยงกระแหย่งมันมีไม่เยอะเพราะบางทีสามคอกได้สิบตัวเงี้ย สามคอกห้าคอกได้สิบห้าตัวยี่สิบตัวไอ้นี่มันแบบคอกเดียวเนี่ยยังพอเห็นตัวปลาเนี่ยเห็นไหม <coughs> จะน้อยมากแต่ว่าหลักสิบตัวยี่สิบตัวขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเออประมาณนั้นนะต้องให้กำลังใจตัวเองกันไว้ก่อน <laughs> ไอ้บ่อนี้คือบ่อ บ่อใหญ่แหละนะครับจริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้ไอ้บ่อนี้ตอนแรกผมเห็นนะมีเป็นร้อย ผมพูดเลยว่าหลักร้อยนะครับแต่ตอนนี้เหลือประมาณหลักสิบประมาณยี่สิบสามสิบได้พอเจอฝนก็ไปทีนึงลอยหัวกันเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยก็มีสีที่มันเป็นเป็นสีขาวเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองให้อาหารปลาดู นะ เขาก็รออาหารปลานะเขากินของเขาอยู่นะอ่ะ ก็กิน นะครับก็เนี่ยผมเลี้ยงอาหารปลาจริงนะครับเพราะฉะนั้น ก็พยายามหาแนวทางพูดง่ายๆดีกว่าหาแนวทางที่จะเลี้ยงกันแบบว่า ไอ้ที่เขาลอกไปทางสวยๆมันก็มีแต่ว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งผมว่านะมันจะลอกหมดแต่ผมว่ามองมันคงจะเป็นสีขาวซะเยอะสีขาวสีน้ำเงินเนี่ยไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยลอกหมายความไม่ค่อยลอกแต่ผมมองว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมันเราก็ดูมันสวยงามได้นะอย่าไปซีเรียสมัน นะครับทุกอย่างเรา มันเป็นครูได้หมดไอ้ตัวที่ลอกดีหน่อยมันก็จะเป็นสีเป็นสันของมันอย่างคอกนู้นนะโอ้โหสีพอยเลย นะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปปลากัดประมาณนี้เห็นพวกพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมานะครับในช่องก็อัปเดตให้ฟังว่าลูกปลา สามคอกนะครับสามสามสามคอกเนี่ย น่าจะมีร้อยกว่าตัวตอนนี้ประมาณร้อยสองร้อยคนอื่นก็เพาะ อ่างเดียวสี่ห้าร้อยตัวแต่เราเลี้ยงอาหารปลานะครับต้องทำใจว่า มันก็จะลอกประมาณนี้แหละมันมันจะรอดได้ประมาณนี้แหละไม่คือมันมันเลี้ยงหนึ่งมัน ด้วยความว่า ผมจะเรียกว่าไงอ่ะมันจะลูกมันจะร่วงก็ตอนเล็กๆนั่นน่ะเยอะ ต่อให้ออกมาสี่ห้าร้อยตัว จะรอดมาจริงก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุยอย่างนี้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สามสี่สิบ ตัวที่มันจะใหญ่ขึ้นมาได้แล้วจะมากินอาหารปลาได้ทุกวันแบบนี้ นะครับเพราะว่า <coughs> แต่ละตัวมันก็ต้องทำความเคยชินทำความคุ้นเคยกับ อาหารปลาใช่ไหมแล้วก็เม็ดมันก็ค่อนข้างใหญ่ดูกินก็ค่อนข้างยากนะครับ เออเนี่ยเวลามัน นะแต่มันก็โตโตได้สรุปว่ามันโตได้เลี้ยงได้นะครับใน อาหารปลานะครับใครมีพื้นที่เล็กๆก็อยากจะเพาะก็เพาะไปนะครับติดขัดยังไงก็ลอง เม้นมาถามมาถามกันนะอันไหนผมรู้ผมบอกหมดนะครับปลากัดเนี่ย ผมไม่ได้เก่งแต่ผมพอตัวนะครับเพราะอาศัยว่าเราเลี้ยงปลากัดบ่อนมาตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็เพาะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กัดแล้วนะ ผมไม่ได้กัดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเลี้ยงพวกปลาสวยงามพวกนี้แทนนะครับไปเลี้ยงปลาสวยงามพวกนี้แทนนะครับก็พอดีมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอมเมนต์มา ผมก็เลยมาทำคลิปให้นะครับดูการอัปเดตของปลากัดบ้างนะครับจะได้ไม่เบื่อกัน นะก็สรุปว่าปลากัดเรา ก็ ดีขึ้นพัฒนาขึ้นได้ลูกมากขึ้นแต่สียังยังยังไม่โอเคผมมองว่าสียังต้องทำกันอยู่ถ้าจะทำต่อต้องทำสีให้ได้มากกว่านี้คือสีต้องสวยกว่านี้ นะสีต้องสวยกว่านี้ นะครับก็เท่านั้นอย่างอื่นไม่มีอะไรจำนวนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยจากคราวที่แล้ว ถ้าจำนวนเท่านี้ผมต้องใช้ปลา ที่รัดกันประมาณสามคอกนะพอโตมาถึงจะได้เหลือเท่านี้ เหลือประมาณสามสี่สิบตัวเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ แต่ถ้าตอนนี้คอกเดียวผมสามารถเลี้ยงให้มันรอดได้ประมาณสามสี่ตัวหนึ่ง นะครับ จังหวะโอกาสด้วยจังหวะจังหวะคือพูดง่ายๆอากาศสำคัญหน้าฝนอย่าไปทำนะครับถ้าเราไม่ได้ไปเพาะเลี้ยงขายจริงๆหน้าฝนอย่าไปทำนะครับหน้าหนาวเนี่ยทำได้ นะครับแต่ก็ก็อากาศมันก็จะวิงเวียงหน่อยแต่ก็ได้นะครับแล้วก็หน้าร้อนจะดีเลยนะผมอันนี้ผมทำหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนหมดฝนปุ๊บผมทำเลยนะครับหมดฝนก็ทำก็ก็ได้ลูกมาพอสมควรนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาตอบคอมเมนต์ด้วยหนึ่งแล้วก็มาทำให้ดูด้วยว่าเออเราปลากัดเราทำได้จริง นะแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงแบบ <coughs> คุยไงอะเลี้ยงแบบ อาหารปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะครับโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไงอ่ะก็ฝากกดซับฝากกดอะไรกันไปนะครับที่เขาฝากกันนะใครอยากกดกดใครไม่อยากกดก็ไม่ต้องกด เออว่ากันไปตามนั้นช่องนี้มันอย่างนี้แหละนะครับอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆมีอะไรก็ถ่ายกันดูเลอะเทอะกันไปเรื่อย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้จริงๆแล้วนะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
All I want, all I want, me and you, been so long, been.